แมท ภีรนีย์ประกาศข่าวดีถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ลั่นมีรักก็อยากมั่นคง ซื้อ 3 ตัวตรงก็อยากถูกบ้าง โดยแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมเมื่อเธอนั้นถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์ถือช่อดอกไม้พร้อมแหวนมาให้ ซึ่งก็ทำเอาเธอถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ครับ ก่อนที่จะตอบตกลงและฝ่ายชายก็บรรจงสวมแหวนแต่งงานให้ที่นิ้วนางข้างซ้าย ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับเพลงประกอบ Can't Help Falling in Love และได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า มีรักก็อยากจะมั่นคง ซื้อ 3 ตัวตรงก็อยากจะถูกบ้าง แฮชแท็กงงเหมือนกันนะ ในขณะที่อินสตาแกรมของ cckristensen2 ซึ่งเป็นอินสตาแกรมของพี่สาวของฝ่ายชาย ได้ออกมาโพสต์บรรยากาศการถูกขอแต่งงานของแมท ภีรนีย์พร้อมกับแคปชั่นว่า ขอบใจนะเฟมที่ให้พี่ตาลช่วยเตรียมแผนมาเซอร์ไพรส์ขอแมทแต่งงานที่บ้านเรา พี่เห็นความรักและความตั้งใจของเฟมที่อยากให้แมทมีความสุขและมีความรักที่มั่นคง ส่วนตัวพี่เองและเฮียก็มีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับน้องด้วย การเดินทางของการเริ่มชีวิตคู่ได้กดปุ่มสตาร์ทแล้วค่ะ ขอให้แมทและเฟมมีความสุขมากๆนะคะ ยินดีด้วยนะที่รัก ซึ่งหลังจากที่ทั้งแมท ภีรนีย์และ cckristensen2 ได้โพสต์ออกไป มีทั้งเพื่อนๆและแฟนๆมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมาย